เคยสงสัยไหมว่าทำไมดูคาติต้องมีสายพาน timing 2เส้นนะครับทำไมไม่ใช้โซ่ราวลิ้นเหมือนรถรุ่นอื่นๆ จริงๆ รถยุคใหม่เครื่องบล็อกใหม่เขาก็ใช้โซ่ราวลิ้นนะครับ แต่เราจะจำภาพว่าเอกลักษณ์ของดูคาติจะมีสายพาน 2 เส้นนะ สูบนอนเส้นหนึ่งสูบตั้งอีกเส้นหนึ่ง ซึ่งถึงเวลาต้องมาคอยเปลี่ยน ถ้าเป็นโซ่ไม่ต้องเปลี่ยน ถ้าเป็นก้านกระทุงก็ไม่ต้องเปลี่ยนทำไมถึงใช้สายพาน เพราะดูคาติมีแนวคิดที่เป็นบริษัทแข่งรถ แล้วดันบังเอิญมาทำรถขาย
ออกบิ๊กไบค์อย่างมั่นใจด้วยวงเงินรู้ผลไวใน 3 นาที กับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง Service Maintenance ของดูคาตินิดนึง บางคนจะบอกว่าเอ้ยสายพานเนี่ยรู้สึกว่าทำไมเราต้องมาคอยเปลี่ยน จริงๆ สายพานมันเส้นไม่กี่ตังค์นะครับ แต่โอเค ถ้าเกิดรวมๆกันมันจะมีเรื่อง Desmo Service ซึ่งไม่ใช่แค่ดูคาติรุ่นเดียว รถทุกค่ายทุกรุ่น มอเตอร์ไซค์เกือบทุกรุ่นจะต้องมานั่งทำ service ตรงนี้ เช็คระยะตั้งวาล์วอะไรก็ว่านไปนะครับ แต่เอาจริงคือถ้าต่างชาติต่างประเทศนะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้หรอกเพราะว่าส่วนใหญ่รถเขาก็จะเข้าศูนย์เช็คระยะตามระยะเวลาเพราะรถของเราเราซื้อมาหลายตังค์นะจะไม่ service ขี่อย่างเดียวก็ไม่ใช่ แต่เมืองไทยเราไม่พังไม่ซ่อมนะครับอันนี้เป็น mindset ที่ต้องใช้ว่าคนกลุ่มหนึ่งมีแล้วกันคือรถยังขับได้อยู่ก็ขับไปเถอะจะไปเสียตังค์ซ่อม service ทำไมเปลี่ยนแค่น้ำมันเครื่องก็พอ ซึ่งเป็นความคิดที่ผิดมากนะครับมันไม่ใช่ดูคาติค่ายเดียวรถญี่ปุ่นทุกค่ายต่อให้ไม่มีไอ้เจ้าสาย belt เนี่ยสายพาน timing ก็ต้องมานั่ง service ตั้งวาล์วเหมือนกัน เพียงแต่เราจะรู้สึกว่าเออดูคาติมันเป็นสายพานนะมันต้องเสื่อมมันเพราะด้วยความที่มันเป็นยางมันต้องเสื่อมสภาพเราต้องคอยมานั่งเปลี่ยนกลัวมันจะขาดนะครับมันเป็นเรื่องการตั้งวาล์วเจ้าระบบสายพานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโซ่จะเป็นอะไรเราต้องมานั่งตั้งวาล์วเสมอนะครับถามว่าเพราะอะไร เครื่องยนต์ทุกรุ่น เครื่องยนต์สันดาปยกเว้นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับในรถยุคใหม่ที่เป็น EV เนี่ยบ่าวาล์วมันต้องทรุด ยิ่งใช้งานหนัก ยิ่งใช้งานไปเรื่อยๆ มันจะต้องทรุด ซึ่งแต่ละเครื่องแต่ละผู้ผลิตเขาก็จะมีบอกว่า เอ้ย เราต้องคอยมานั่งตั้งวาล์วทุกหมื่นโล ทุก 20,000 โล ทุก 30,000 โล แล้วแต่เครื่องเลยว่านไป อย่างใน Ducati Multistrada V4 นี่ตั้งวาล์วที่ 6 หรือ 70,000 โลเนี่ยคือเขามีข้อมูลเขาว่าต้องมานั่งตั้งเท่าไหร่ ซึ่งเราควรจะต้องตั้ง บางคนบอกเอ้ยบ่าวาล์วมันทรุดนิดนึง clearance มันชิดไปนิดนึง วาล์วมันยันนิดนึงก็ยังขี่ได้นี่ก็ยังปกติสตาร์ทติดวิ่งได้เพียงแต่กินน้ำมันนิดนึงหรือว่าบางคนไม่รู้เรื่องก็บอกก็มันยังขี่ได้ แต่รู้เลยไหมว่าควรให้ความสำคัญกับการตั้งวาล์วไม่ใช่ดูคาติค่ายเดียวอย่างที่ผมย้ำนะครับเครื่องยนต์ทุกรุ่นที่มีวาล์วมันต้องคอยตั้งตามระยะ เพราะว่าลองนึกภาพนะว่าเจ้าวาล์วไอดีไอเสียน่ะอะไรเป็นตัวคายความร้อน ลองนึกภาพ 3 วิ 1 2 3 อ่ะพอแล้วผมเฉลยเลยแล้วกัน การคายความร้อนให้กับตัววาล์วสังเกตว่ามันไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงไปเลี้ยงรอบวาล์วมันไม่มีน้ำมันเครื่องไปเลี้ยงรอบวาล์วนะครับแล้วอะไรเป็นตัวคายความร้อน บ่าวาล์วคายความร้อนให้กับตัวก้านวาล์วหรือตัววาล์วนั่นแปลว่าอะไร ถ้ามันเกิดยัน มันปิด clearance มันไม่ได้ที่ มันไม่ได้อะไร มันจะเกิดการคายความร้อนได้ไม่ดี แล้วมันก็จะทำให้เสียหาย นึกภาพไหมครับว่านึกว่าวาล์วมันจะเปิดปุ๊บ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 ตลอดเวลาเนี่ย ไม่รู้เปิดปิดกี่รอบนะครับ คือปิดเปิดปิดเยอะมาก นึกภาพไหมเวลาจังหวะที่มันสัมผัสเสี้ยววินาทีนั้นน่ะ มันจะมีเหล็กกับเหล็กมันจะดูดซับดูดซึมความร้อนไปเพื่อแผ่ไปที่เสื้อสูบแล้วเสื้อสูบก็จะให้น้ำหล่อเย็นน้ำมันเครื่องคายความร้อน แต่ลองนึกภาพไหมครับว่าถ้ามัน ยันหรือว่าตัว shim วาล์วมันยันไม่ว่าจะด้านบนหรือด้านล่างเนี่ยมันเกิด clearance ที่มันไม่ถูกต้อง มันจะทำให้คายความร้อนได้ไม่ดี นี่คือสาเหตุที่ก็จะทำให้เครื่องพัง แต่ก่อนที่มันจะพังขนาดนั้นนะมันจะมีเรื่องการกินน้ำมันสตาร์ทติดยากพวกวาล์วสไตล์วาล์วยันนะครับ บางคนเนี่ยจะมีนิดนึงคือว่าเฮ้ยเครื่องเงียบกิ๊บเลยเนี่ยไม่ต้องไปตั้ง ถามว่าไอ้ที่มันเงียบเพราะมันยันมันชิดกันเรียบร้อยแล้วนะครับ clearance มันไม่ได้ คือถ้าคำว่า clearance คือระยะห่างมันเนี่ยมันต้องมีระยะห่างตามค่าคู่มือของโรงงานของเครื่องนั้นๆนะครับ บางเครื่องเนี่ยเราจะได้ยินคำว่าเงียบพังดังวิ่งนี่คือข้อเท็จจริง เพราะว่าอะไร clearance มันห่างตามระยะของมันได้ที่ของมัน แปลว่ามันห่างมันก็จะเกิดการกบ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 ที่มันดัง แต่ถ้าเกิดมันชิดกันมากเกินไป หรือมันมีระยะ clearance ที่มันน้อยเกินไป เครื่องจะเงียบ แต่นั่นแหละแปลว่าเตรียมสัญญาณใกล้จะพังแล้วนะครับ คือเราไม่ต้องมานั่งสังเกตหรอกว่าเฮ้ยเครื่องมันดังหรือมันเงียบนะ เข้าตามคู่มือ เข้าตาม manual รถบอกให้ service เมื่อไหร่ ไปเข้าเดี๋ยวนั้น <laughs> นึกภาพไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นดูคาติหรือว่าจะรถค่ายไหนๆก็ตาม ควรให้สำคัญกับการ service นะครับ คนไทยจะกลัวอย่างหนึ่งกลัวการเข้าศูนย์นะครับ ทั้งที่ศูนย์มันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะทำไมถึงต้องเข้าศูนย์ เพราะว่าศูนย์จะมีเรื่องต่อเครื่องมือพิเศษ เรื่องการ service maintenance เครื่องยนต์นะครับ เป็นไปได้อยากให้เข้าศูนย์ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องเครื่องระบบเรื่องตัวการตั้งวาล์วหรือระบบ timing บางคนโอ๊ยก็ตั้งวาล์วไม่มีอะไรนี่ก็เปิดฝา แล้วก็สอด feeler แต่สิ่งที่ทุกค่ายหรือศูนย์ทุกศูนย์ที่จะต้องมีคืออะไร เรื่องของ Special Tool นะครับ การล็อก cam การล็อกข้อเหวี่ยง การปลดโซ่หรือว่าอะไรก็ว่าไปนะครับ การสอด feeler นึกภาพไหมครับ feeler เนี่ยเป็นแผ่นบางๆเนี่ยสอดไปเรื่อยๆเนี่ยคำว่ามันต้องตึงตึงมือนิดนึงความตึงมือของแต่ละคนมันไม่เท่ากันถ้าเกิดเป็นศูนย์ไม่ได้ใช้ความรู้สึกคือมันจะมีเรื่องตัวการที่แบบศูนย์จะมีมาตรฐานระดับหนึ่งนะครับแต่สำหรับที่ซีเรียสที่สุดคือเรื่อง special tool บางคนบอกว่าก็ mark ไว้สิ cam องศานี้เรา magic mark ไว้ปึ้งปึ้งใส่ให้มันเหมือนเดิมนะ mark เป็นองศาเดิมนะแต่ผมบอกเลยว่าถ้าเราไม่มีตัว special tool ในการล็อกบนล็อกล่างหรือล็อกทุกอย่างไม่ให้มันขยับเขยื้อนบางคนบอกว่าอ๋อมันมีไว้แค่ทำงานง่ายแต่จริงๆไม่ใช่มันมีไว้เพื่อล็อกเพื่อไม่ให้องศาพลาดหรือเพี้ยนแม้แต่องศาเดียว ลองนึกภาพตามผมนะครับ บางคนเนี่ยเปิดฝาตั้งวาล์วไม่มีการล็อกอะไรทั้งสิ้น ใช้ระบบ Magic Mark แล้วก็หมุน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 ให้มันได้ รู้ไหมครับว่าองศา cam เคลื่อนแค่องศาเดียวนั่นคือ overlap มันเพี้ยนเลยนะครับ องศาการเปิดปิดวาล์วมันเพี้ยนเลยนะครับ โอกาสที่วิ่งไม่เหมือนเดิมวิ่งไม่เต็มที่มันเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเรื่องการตั้งวาล์วแนะนำให้เข้าศูนย์นะเพราะสุดท้าย shim วาล์วเอ่ยยางซีลฝาวาล์วทุกอย่างก็ต้องเบิกศูนย์ไอ้ที่ประหยัดมาอาจจะประหยัดเพราะว่าทำไม่ถึง โดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันไม่เหมือนรถยนต์ที่ของ after market มันเยอะมากของศูนย์10,000ของจีนที่มันปั๊มเหมือนกันเป๊ะเลยอาจจะเหลือ100เดียวเหลือ1,000เดียวมันมีให้เห็นนะครับแต่สำหรับบิ๊กไบค์ส่วนใหญ่เราก็ต้องเบิกที่ศูนย์นี่แหละเพราะว่ารถมันไม่ได้เยอะตลาดมอเตอร์ไซค์มันไม่ได้เยอะเหมือนรถยนต์จนขนาดที่ว่าเขาเจาะจงทำออกมาเพื่อขายรองรับสำหรับคนที่กลัวซื้อของศูนย์นะอันนี้พูดถึง service เรื่องทั่วไปอันนี้พูดถึงรวมๆรถทุกค่ายนะครับเรากลับมาที่ดูคาติทำไม ต้องเป็นสายพานออกทะเลไปสักไกลนะครับ Ducati เราจะเห็นว่าสายพานเนี่ยมันใช้มาประมาณโอ้โหหลายสิบปีตั้งแต่ก่อนผมเกิดเองนะ ผมไปเดิน museum ที่ Ducati ผมเห็นโอ้โห สายพาน timing นี่ใช้ตั้งแต่ผมก่อนผมเกิดเองนะ เป็นแนวคิดที่ตั้งแต่สมัยนั้นเลยแหละว่าทำไมถึงต้องเป็นสายพาน เพราะสายพานมันอยู่นอกเครื่องนึกภาพไหมครับ ถ้าเป็นโซ่ราวลิ้นมันอยู่ในเครื่อง และในอดีตอะรถยุคเก่าชอบเอาโซ่ราวลิ้นวางไว้ตรงกลาง ถามว่าเพราะอะไร 30-40 ปีที่แล้ว clearance ในการสร้างหลาย ๆ อย่างผมว่ามันยังไม่แม่นเท่าทุกปัจจุบันทุกวันนี้ สังเกตว่ารถยุคใหม่เราจะเห็นว่าโซ่ราวลิ้นน่ะมันจะอยู่ไม่ชิดซ้ายนะ ก็อยู่ขวาไปเลยทำให้เราสามารถเปลี่ยนได้หรือว่าสามารถ service โซ่ ราวลิ้นได้โดยที่ไม่ต้องผ่าเครื่องเป็นหนึ่งเสี่ยงไอโซ่ที่อยู่ตรงกลางส่วนใหญ่ต้องผ่าเครื่องเป็นหนึ่งเสี่ยงนะครับเพราะว่าเราจะคล้องข้อเหวี่ยงยังไงล่ะไอโซ่ราวลิ้นที่อยู่ตรงสมมติ4สูบโซ่ราวลิ้นอยู่ตรงกลางเราจะคล้องข้อเหวี่ยงไง แต่ถ้ามันอยู่ริมเนี่ยเราสามารถคล้องเปิดบนเปิดล่างเพื่อคล้องได้ลองดูภาพตามนะครับ สมัยก่อนส่วนใหญ่โซ่ราวลิ้นอยู่ตรงกลางหมด ทำให้ แล้วอนาคตถ้าโซ่ยืดทำไง มันยืดยากนะ แต่มันก็ยืดยังไงมันก็ยืด เขาเลยแก้ปัญหาในการใช้ตัวดันโซ่ดันเข้าไปเรื่อยๆ ดัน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  แล้วก็ถึงเวลาตัวดันโซ่เสื่อมก็ค่อยมานั่งเปลี่ยนเอา มานั่งให้เบื้ออย่างที่บอกว่ามันจะมีค่าที่มันสามารถวัดได้ ซึ่ง สุดท้ายโซ่มันก็เปลี่ยนไม่ได้ ถ้าจะเปลี่ยนโซ่ต้องผ่าเครื่องเป็นหนึ่งเสี่ยง ทาง Ducati ก็เลยมีแนวคิดว่าเราไม่ต้องใช้โซ่ เราไม่ต้องเปิดเครื่องข้างในเลย เราไม่ต้องมือเลอะเลยนะครับ ในกรณีที่เราอยากจะ calibrate timing ให้กลับมาเป็นสมบูรณ์เหมือนเดิม เพราะอย่างที่ว่าจะเป็นสายพานจะเป็นโซ่ อย่าลืมนะครับว่ามันต้องยืดมันต้องหย่อนทำให้องศา ถ้าเราใช้เป็นนานๆไปมันเคลื่อนอยู่แล้วล่ะนึกภาพตามนะครับมันเคลื่อน แต่พอเป็นโซ่ในสมัยนั้นคืออยู่ตรงกลางมันเปลี่ยนไม่ได้ได้แค่ตันดันดันดันให้มันได้ค่าอย่างเดียวก็คือล็อกบนล็อกล่างแล้วก็ดันโซ่ให้มันได้ตำแหน่งที่ถูกต้องฟังแล้วจะงงนิดนึงนะก็พยายามฟังตามแล้วกัน แล้วก็ สายพาน เพราะมันอยู่นอกเครื่อง มันทำให้ service ง่าย ทำไมถึงที่บอกว่ากลับมาที่โจทย์เหมือนเดิม ด้วยความที่แนวคิดที่ว่าเขาเป็นบริษัทรถซิ่ง สังเกตว่า ไม่ต้อง Ducati อย่างเดียวอะเอายุคสมัยก่อนแล้วกัน JDM RB 26 2JZ ส่วนใหญ่เป็นสายพาน timing หมด เพราะว่าใช้คำว่า calibrate ทำให้มันสมบูรณ์เหมือนเดิมมันทำได้ง่าย เพราะว่าสายพานมันอยู่หน้าเครื่อง อย่างที่ผมเคยบอกอะ Ducati นะสมมุติใช้งานไป10,000โล15,000โล เราแกะสายพานออกมา ใช้สายพานเส้นเดิมเลยนะครับ แล้วก็ล็อก cam ล็อกล่างทำองศา overlap องศา cam ทุกอย่างให้มันถูกต้องตามค่ามาตรฐานคือ เอาง่ายคือเราแกะสายพานออกมา แล้วเราตัวล็อก cam บน ล็อกข้อเหวี่ยงล่าง ให้มันค่าได้ค่าถูกต้อง องศา cam ต้องเป๊ะ 100%นะครับ แล้วเราถอดสายพานมาแล้วเราใส่กลับเข้าไปใหม่ ลอง magic mark ก่อนถอดแล้วใส่ดู magic มัน mark มันจะเคลื่อนเพราะว่าสายพานมันยืด แต่การที่เราสายพานใส่กลับเข้าไป มันอยู่ในองศา cam บน ข้อเหวี่ยงล่างที่ถูกต้องปุ๊บ สายพานเส้นเดิมโดยที่ไม่ต้องตั้งวาล์วเอาออกไปวิ่ง เราจะรู้สึกว่ารถมันวิ่งแล้วมันแรงขึ้นทันทีเลย โดยที่ไม่ได้ทำอะไรนอกจากแค่เอาสายพานเอาออกมาแล้วใส่กลับเข้าไป นี่แหละคือสาเหตุว่า มันสามารถพร้อมให้ calibrate ทำให้กำลังมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไอ้เรื่องนี้มันเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะ ซึ่งหลายคนไม่เคยให้ความสำคัญเลยแม้กระทั่งบางทีเอาว่าต่างๆบางทีเราเป็น DIY เราเป็นสาย DIY อยากจะทำเอง รู้แหละเรียนเครื่องยนต์มาอย่างนั้นอย่างงู้นงี้จบช่างยนต์มา แต่สุดท้ายถ้าไม่มี Special Tool เราล็อกไม่ล็อกบน เราไม่ล็อกล่างจำผมจะใช้คำว่าล็อกบนล็อกล่างนะครับ คือล็อกข้อเหวี่ยงอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง ล็อก camshaft อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องแล้วค่อยคล้องเจ้าโซ่หรือคล้องเจ้าสายพานเข้าไป เพื่อให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง ถ้าเราใช้ magic กลับมาโจทย์เดิมที่ผมบอกอะถ้าเราใช้ magic หรือใช้กะสายตา หรือว่าแกะมายังไงแล้วใส่กลับเข้าไปอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะครับสำคัญคือมันจะต้องล็อกแล้วก็ถอดออกมาแล้วใส่กลับเข้าไปใหม่ เพราะฉะนั้นคือตัวนี้ต้องให้ความสำคัญคือผมอยากจะแนะนำว่าถ้าเรื่องการตั้งวาล์ว ถ้าเราเอาไปเข้าศูนย์ เครื่องมือพร้อม รถเข้าไปไงออกมา เราจะรู้สึกได้ว่ารถมันบิดคันเร่ง smooth ขึ้น เนียนขึ้นดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ถ้า service เขาเรียกว่าเช็คระยะตั้งวาล์วแล้วเข้าไปยังไงออกมาแล้วความรู้สึกเหมือนเดิม แปลว่าไม่ได้ทำอะไรหรือทำไม่ถึงนะครับ พวกนี้มันจะเป็นเรื่องสิ่งที่สำคัญมาก มันก็เลยกลายเป็นว่าจุดนี้แหละที่ทำไมสายพาน เขาถึงต้องเป็นสายพาน <laughs> ดูคาติถึงต้องเป็นสายพานนะ เพราะว่าเราสามารถ reset calibrate เครื่องยนต์ให้กลับมามีกำลังได้เหมือนเดิม นั่นนะครับ แล้วก็ ยุคใหม่ ก็เป็นโซ่ราวลิ้นละ <laughs> ดูคาติเราจะสังเกตว่า Superquadro ที่ผมบอกนะ Superquadro V4 แม้กระทั่ง Multistrada แอบมีรูปหลุดนะครับ ในปี 2025 V2 เครื่องใหม่ก็เป็นโซ่ราวลิ้นละ ซึ่งส่วนตัวผมว่ามันก็ดีนะครับ <laughs> มันก็ดีตรงที่ว่าเราก็ไม่ต้องไปนั่ง เปลี่ยนเซาไอสายพานแล้วจริงๆสายพานมันเส้นถ้าผมจำไม่ผิดมันเส้น 2,000 กว่าบาทเองนะ มันไม่ได้แพงเป็นนัยยะอะไรขนาดนั้น โอเค ถ้าเทียบกับรถเล็กสกูตเตอร์100กว่าซีซีอ่ะสายพานเส้นละ 2,000อ่ะมันรู้สึกว่าแพงเป็นนัยยะ แต่ถ้าเทียบกับคำว่าบิ๊กไบค์ด้วยกันอ่ะ มันไม่ได้แพงจนเรารู้สึกโอ้โหขนาดนั้น มันไม่ได้ว้าวหูหูหูขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือ ไม่ได้เป็นประเด็นขนาดนั้นแต่ ควรให้ความสำคัญกับการ ตั้งวาล์วนะครับนี่เอามาให้ดูพอดีนี่ เห็นนะและดูคาติระบบการตั้งวาล์วจะพิสดารกว่าเขาเพื่อนนะครับ เพราะว่าเขาเป็นระบบวาล์วแบบ desmodromic นะครับ ที่ เป็นกระเดื่องเปิดแล้วก็กระเดื่องปิดนะครับกึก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 มันจะไม่ได้เป็นอารมณ์ที่ สปริง ดันวาล์วปึ้ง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 กลับเข้าไปไม่ใช่อารมณ์นั้นจะเป็นระบบกระเดื่องวาล์วนะครับ เพราะฉะนั้น shim ก็จะมี 2 ตัวเองจะมี shim closing shim opening นะครับ มี C-ring อีกคือโหถ้าเป็นดูคาติผมแนะนำว่าเข้าศูนย์เถอะ <laughs> เข้าศูนย์เถอะ เพราะว่าโดยเฉพาะดูคาติเป็นอะไรที่อะไรทุกอย่างเราต้องเบิกศูนย์หมด shim วาล์วบางทีเนี่ยบางคนบอกเน้นประหยัดนะครับ เอ้ย วาล์วมันยันนิดนึง มาฝน มาเจีย ให้มัน shim มันบางลงแล้วใส่เข้าไปเพื่อให้ได้ค่า clearance แต่รู้เหมือไรนะครับ ใช้คำว่ารู้เหมือไร shim จะมีเรื่องตัว coating ถ้าเราไปเจียเราไปฝนให้ตัวหน้า coating มันหายไป อันนั้นคือโยนทิ้งไปนะ shim นั่นคือ shim เสียแล้วนะครับ เอา shim ค่าถูกต้องสลับจากอีกอันหนึ่งอะสมมตินึกภาพมาสูบมันมี สูบหนึ่งมี4วาล์วสมมุติมี2สูบมี8วาล์วนะครับ เอา shim เดิมมาสลับไปสลับมาเนี่ย ยังดีกว่าเราไปเจียนะครับ ข้อสำคัญคือห้ามเจีย ผมเป็นช่างบ้านๆนี่ สั้นตัดยาวต่อไม่พอไปซื้อเพิ่มนะครับ shim หนาไปก็เจียทิ้ง shim บางไปตัดกระป๋องเป๊ปซี่ไปลองนะครับแบบโอ้โหผมเจออะไรพวกนี้แบบเห็นมาเยอะมากนะ มันก็เลยกลายเป็นว่า รถมันไม่จบ <laughs> รถมันไม่จบนะครับพวกนี้ก็บางที โดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ก็คือ ทุกอย่างเราเบิกมาทำเองอะก็เข้าศูนย์ไปแหละ อย่างที่บอกว่าผมอะ ดูคาติเอยหรือแม้กระทั่งรถญี่ปุ่นเอยถ้าถึงเวลาที่ต้องเช็คระยะ ผมจับเข้าศูนย์เลย เพราะว่าเราไม่มี special tool นะครับทำยังไงทำรู้ว่ามันทำยังไง แต่มันไม่มี special tool จะทำให้มันสมบูรณ์แบบตามที่ศูนย์บอกก็คือ ไม่สมบูรณ์แบบนะครับ เพราะว่าเราไม่มีเรื่อง special tool และเรื่องเครื่องยนต์มันต้องมีความสำคัญด้วยนะครับว่าอย่างนึกภาพไหมว่า ฝาวาล์วเสื้อสูบเนี่ย ตัวประกับล็อก cam กับ ตัว นึกภาพไหมว่า camshaft เรานั่งอยู่บนเสื้อสูบใช่ไหม แล้วก็มีประกับล็อก cam บังเอิญขันประกับล็อก cam ไม่ดี เปลี่ยนยกฝานะครับ ที่ถูกต้องคือไม่จะเป็นค่ายไหนต้องเปลี่ยนยกฝาบางทีเราเบิกแค่ประกับ cam ได้ไหมไม่ได้ เพราะว่า มันมาเวลาเขาสร้างเป็นลูก แล้วมันต้องเป็นของของมันนะครับพวกนี้ห้ามสลับเลยนะ เพราะว่าสลับปุ๊บ clearance มันพลาดมันผิดมันปุ๊บทางเดินน้ำมันหลายๆอย่างคลายความร้อนมันเพี้ยนไปหมดเลย เพราะฉะนั้นคือ ต้องเปลี่ยนยกฝานะครับ การขันต้องใช้ประแจปอนขัน ทุกอย่างต้องมี torque ขันต้องคำว่าประแจปอนคือ มันจะมีค่าวัดเลยว่ากี่นิวตันตึ้งตึ้งตึ้งไม่ได้ใช้ความรู้สึกนึก ความรู้สึกของเราไม่เท่ากันนะครับ เกียร์หวานเกียร์ไม่เท่ากัน พวกนี้ล็อก cam ไม่เท่ากัน ก็มีผลทำให้คลายความร้อนได้ไม่ดีนะ ผมถึงบอกว่า มันไม่ใช่เรื่อง special tool อย่างเดียว มันเป็นเรื่องตัวชุดความรู้ชุดข้อมูลที่ถูกต้องในการ service น็อต4ตัวขันยังไงให้เท่ากัน ขันเท่าไหร่ ขันลำดับเท่าไหร่ sequence ในการขันตัวไหนต้องขัน 1 2 3 4 พวกนี้มีความสำคัญหมด แม้กระทั่งกาว ต้องใช้กาวตัวไหนที่ถูกต้อง การเทกาว ถ้าเกิดอย่างพวกศูนย์ไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นหรือรถยุโรปหรือรถค่ายไหนๆเขาจะมี service manual ที่จะบอกเลยขั้นตอนที่ 1 2 3 4 5นึกภาพไหมครับ ถ้าเราไม่มีข้อมูลชุดนี้ โอกาสที่ทำให้มันวิ่งได้ไหม มี แต่ถามว่าสมบูรณ์แบบไหม ผมพูดได้เลยว่ายังไงก็ไม่100%นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเรื่องการ service ควรให้ความสำคัญ สรุปอันนี้เรื่องคอนเทนต์นี้มันเป็นเรื่องตัว Ducati ไอ้สายพานไม่สายพานเลยแต่โอเคผมก็พูดไปเรื่อยเลยมันเหมือนเป็นพอดแคสต์นะครับแล้วก็มาเล่าให้ฟังแล้วกัน ซึ่ง ผมพยายามเขาเรียกว่าสิ่งบางสิ่งนะบางทีแบบคนผมมานั่งบิวนะอุ้ยทำไมต้องมานั่งเข้าศูนย์อย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ตัวเครื่องยนต์อะทำข้างนอกมันถูกกว่าจริง แต่ ทำถึงหรือเปล่า มีชุดข้อมูลที่ถูกต้องหรือเปล่า มี Special Tool ที่ถูกต้องหรือเปล่า สุดท้ายแล้วอะคนทำอะมันไม่ใช่เจ้าของรถนะครับ เจ้าของรถคือเรา แล้วรถคันหนึ่งมันไม่ได้คันละ2-3 บาทนะครับ ไม่ได้คันละ2-3 พันนะครับ คันหนึ่งบิ๊กไบค์นี่หลักแสนนะครับ ถึงหลักล้านนะครับ บางทีประหยัดไป นิดนึง แต่ ถ้ามัน ไม่ถูกต้องโอกาสที่มันจะช้ำนะครับ เพราะว่าพูดตามตรงเลยผมอะคือด้วยการที่เราอยู่ในวงการรถมือสอง ผมจะเจอเยอะมากเลยโอ้โหมาหาช่างนะครับร้อยพ่อพันช่างนะครับ รู้เลยว่ามันจะไม่เหมือนกันนะครับ เอารถเข้าศูนย์กับรถทำเองเนี่ยมันจะแตกต่างกัน ไม่ได้ว่าว่าอู่ บางอู่นอกข้างนอกอาจจะมีก็ดีเขาเรียกว่ามี special tool มีก็มี หรือว่าเป็นช่างที่เคยอยู่ศูนย์ มีชุดข้อมูล มีชุดความรู้ตรงนั้น มาทำมันก็มี แต่พยายามเช็คข้อมูลที่ถูกต้อง หรือว่าดูอะไรที่มันถูกต้อง อย่าซี้ซั้ว เรื่องโดยเฉพาะเรื่องเครื่องยนต์นะครับกำลังไม่เหมือนเดิมคายความร้อนได้ไม่ดีเราวิ่งเราก็หงุดหงิดแล้วนะครับ บางทีผมจะบอกเลยว่า ถ้าไม่พร้อมเครื่องมือไม่มี หรือต้องมานั่งงม สู้อย่าทำดีกว่า เพราะว่าเลยภาพเลยว่า ก่อนนั้นเนี่ยการขัน torque มันคือขันถูกต้อง overlap มันเคลื่อนแต่มันเคลื่อนไปพร้อมกัน มันไม่ใช่ว่านึกภาพมาว่าเราไม่มีชุดล็อก cam cam มันจะมี cam ไอดีไอเสียสองฝั่งอะเราเมจิกมา mark ปุ๊บ ยังไงให้ตายมันก็ใส่ไม่ตรงผมนึกบอกว่าองศา cam เนี่ยมันสำคัญมาก เพราะว่าอะไร นึกภาพว่าองศาจุดระเบิดอะ เพี้ยนไม่แค่ 2-3 องศานี้แรงม้ายังหายเลยนะครับ แต่ cam อะ overlap มันเพี้ยนอะยังไงก็เพี้ยนนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเอารถที่ ไม่ service เลย overlap มันยังถูกต้องเพียงแต่มันอาจจะยืดยานออกมานิดนึงเต็มที่ก็อาจจะไฟเขาเรียกว่าเปิดปิดช้าแต่มันช้าไปพร้อมกันมันไม่ช้าแบบสเปซสปานะครับพยายามฟังนิดนึงมันจะฟังแล้วงงนิดนึงแต่ ไม่ทำซะยังดีกว่า ถ้าเราไม่พร้อมนะครับนี่พูดจากใจเลยพูดจากใจจริง ๆ เลยนะครับ ก็วันนี้เรื่องราวโดยประมาณนะครับ ก็พามาชมเกี่ยวกับ ทำไมนี่แหละ ก็ยังงงอยู่ <laughs> สรุปคอนเทนต์นี้เกี่ยวกับอะไรนะครับ วันนี้เรื่องราวโดยประมาณแล้วไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ